สำบายดีเช้าวันจันทร์พี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาหาเก็บผักไปลงตลาดจ้า มื้อนี้ก็สิเก็บถั่วเนาะพี่น้องเนาะ เก็บถั่วฝักยาว จักสิรอบที่เท่าใดละข้างนี่จำบ่ได้ละ เก็บดูแหละ ก็ยังดกคือเก่า บางคนก็บ่เชื่อว่ามันฉีดยาบ่ บ่ฉีดเด้พี่น้องเด้อ นี่บ่เคยถูกยาบ่ได้ว่ามันงามเด้ มันก็ขี้ร้ายเด้ใบนะ แต่หน่วยมันหังงามมึงเนี่ย อ่ะ เก็บบักถั่วค่ะ เก็บบักถั่วแล้วก็สิมาเก็บบวบต่อพี่น้อง อันนี้มาถ่ายให้เบิ่งก่อน ก็สิถ่ายตอนเก็บก็คือสิโดนเนาะ มันหลายแนว ก็สิมามีบักบวบค่ะพี่น้องค่ะ บวบหอมจ้า บวบ หน่วยงามๆเลยนี่เนาะ งามอยู่ งามอยู่ ยาวๆนี่พุ่น เดี๋ยวไปเบิ่งข้างพุ่นมันสิมีหลายส่ำใด ข้างนี่ก็แต่งใบให้พี่น้อง มันหนาโพด มันหนาแล้วมันก็สิบ่ค่อยสิจับหมาก ก็เลยมาแต่งใบให้โล่งเลยพี่น้องค่ะ เห็นแห่ใบแห้งๆนี่บ่แม่นว่ามันตายเด้ แต่งออกให้มันก็โล่งเลย ก็กำลังเป็นหมากเริ่มต้นอีกค่ะ แล้วก็เก็บผักบุ้งจีนเนาะพี่น้องเนาะ ผักบุ้งจีนแปลงนี้ก็พอเก็บแล้วค่ะ งามๆพี่น้องค่ะ ผักบุ้งจีน สวยงามจ้าแปลงนี้ งามดีพี่น้อง บักเขือจักสิพอได้เล็มจักอันนั้นบ่กำลังสิเป็นดอกพี่น้อง บักเขือ เขือเปราะ กำลังสิจับหมากเนาะ แล้วก็สิมาเลาะเบิ่งหาเก็บผักสีดานำพี่น้อง ท่านแก่ไปเบิ่งดู โอเคอยู่ เบิ่งหน่วยนี่เด้อ ใส่ละโอเค ขนาดห่อเนาะ ปลอดสาร เพียยังได้ สุกแล้วพี่น้องนี่ คือสิหวานแซ่บกรอบดี จ้ะก็สิได้พามาย่างเลาะหาเก็บ เบิ่งแหน่กำลังแตกยอดใหม่ตัดอันนี้ให้แล้ว ค่ะ อ่ะ พามาเบิ่งซ้ำนี่ล่ะค่ะเก็บผลผลิตค่ะมื้อนี้จั่งใดก็ฝากอุดหนุนกันเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ